ถ่ายจอนะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ถ่ายถ่ายถ่ายที่หลัง
เดี๋ยวอาจารย์เล็กถ่ายอยู่แล้ว เดี๋ยวอาจารย์เล็กเขาถ่ายอยู่แล้วเอาเข้าไปไปลงไปลงเข้าไปเลย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอพี่
เข้าไปนะเข้าไปเลย
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
ถ่ายตอนไหน
ขอเลยนะขอเลยนะ
เอาเลยโอเคเอาเข้าไป
อ่า
เสียโบ๊ทมาแล้วเสียโบ๊ทมาแล้ว
เอาเดี๋ยวถ่ายที่หลังก็ได้
เอา
เสียโบ๊ทมาเสียโบ๊ทมา
เอาเลยเอา
อ่าครับผม
นี่ครับโปรโมเตอร์ครับโปรโมเตอร์
เป็นไงบ้างครับศึกมวยมันสนั่นเมือง
วันนี้มวยมวยต่อย
นัดแรกปฐมฤกษ์
ใจเย็นนะทุกคนนะใจเย็นๆนะ ใจเย็น ดีใจนะครับมวยต่อยกันดีทุกคู่นะครับต่อยกันสนุกแล้วก็คู่นี้ก็ต้องชื่นชมเพราะว่า ชกเสร็จผมก็ดูดูเสาเอกชนะ อันนี้พูดแบบตรงไปตรงมานะเพราะว่าอาวุธเขาได้ชัดเจนจัดแจ้งยกห้ากุมารดอยเนี่ยผมก็จะเดินไปตำหนิกุมารดอยว่าทำไมยกห้าออกมาแล้ว
ครับ
แล้วใครไปสั่งว่าไม่ให้เดิน
อือฮึ
นะครับจริงๆมวยเพชรยินดีเนี่ยไม่มีนโยบายแบบนี้นะ ยกห้าไม่มีรู้มากนะครับต่อยมวยก็ต้องต่อยให้มันครบห้ายกอันนี้เดี๋ยวผมจะเดินไปบอกทีมงานอยู่เนี่ยว่าว่าว่าเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าต้องยอมรับว่าสี่ยกเนี่ยเขานำไปแล้ว
อือฮึ
ยกห้าเราต้องไปตัวไล่ตามเข้าไปไม่ใช่ยกห้าไปไปออกออกลูกแบบยืนเต้นแบบนี้มันก็เขาตัวชนะเขาก็ต้องคุมเกมอยู่แล้วถูกไหม
อย่างนี้เสี่ยโบ๊ทวางโปรแกรมเสาเอกเจอใครครับไฟหน้า
บอกพี่ทีสิวะ
เจอกับเออเพชรสมหมายก็ได้ครับ
เพชรสมหมายเหรอ
ครับ
น้ำหนักอะไรอ่ะ
ร้อยสิบแปดก็ได้ครับ
ร้อยสิบแปดเหรอ
ครับ ได้ครับ
ได้ไหมเคยต่อยกันยัง
ได้ครับ เคยเคยครับตอนร้อยเจ็ดครับเคย
แพ้ชนะ
ชนะครับ
ชนะมาเพชรสมหมาย เออ
มีโอกาสไหมครับเสี่ยโบ๊ทแบบนี้ต่างศึก
คาใจคาใจคาใจ
ต่อยได้ครับทุกศึกนะฮะผมยินดีต้อนรับแล้วก็เป็นคู่ที่ผมเชื่อว่าคนอยากดูนะนะครับคนอยากดูเดี๋ยวก็ประสานกันทางน้ำหมายเพราะว่าตอนนี้ก็แลกมวยกันอยู่แล้ว
ต่างสาย
ครับ
นะครับตรงไฟหน้าเพชรสมหมาย
ครับผม
ครับผม
เอานะร้อยสิบแปดนะ
เอาเอาครับ
อ่ะจัดให้
ครับขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับผม
เอาละเอาเอาเอาเสาเอก
อ่าเสาเอกหน่อย
โอ้โหวันนี้ ป้องกันสำเร็จนะ
ครับ
เอาบางอย่างบางติ๊กมาเลย
เป็นไงบ้างครับ จังหวะที่กุมารดอยยืน
ไอเรากันนี่หว่า
แรงแล้วก็มีจังหวะหวาดเสียวด้วยตอนนั้นเป็นไงบ้างสถานการณ์บนเวทีความรู้สึกเรา
ก็ ก็ไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับก็เฉยๆครับ
เฉยๆเลย
ครับก็เจอมาหลายไฟล์แล้วก็ชินแล้วชินแล้ว
อืมสถานการณ์ช่วงไหนที่ทำให้รู้สึกมั่นใจว่าเกมนี้เป็นของเราแล้ว
ก็ มั่นใจตั้งแต่ก่อนชกแล้วครับก็วันนี้ก็มามั่นใจ
อืม คือก่อนขึ้นเวทีนี่มั่นใจเลย
ครับผม
แล้วรูปเกมบนเวทีก็คือไม่ได้ทำให้เราลำบากใจเลย ตอนที่
อาจารย์สวัสดีครับ
รอแล้วรอขอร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 อ
ขอสัมภาษณ์อาจารย์เลยว่ะ ปวดแขนแล้ว
สัมภาษณ์ผมเรื่องอะไร
เป็นไงผลงานของเสาเอกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ผมไม่ตื่นเต้นนะเพราะว่าเรื่องพวกนี้มันมันทำมาจนไม่มีอะไรตื่นเต้นอ่ะ
หมายถึงรูปเกมโดยรวมโอเคไหม
รูปเกมโดยรวมก็ตามที่ตามแผนตามอะไรตามตามทรง
อืมก็เป็นไปตามทรง
ครับ
กินเหลี่ยมกินนิดกินหน่อยไป
แต่ว่าวันนี้เขามาดีมากแข็งแรง
อ่าแต่ต่อยไม่โดน
ผมผมไม่คิดว่าว่าจะแค่นี้นะ
อ่า
มันน่าจะไกลกันนี้
หมายถึงว่ารูปเกมน่าจะขาด
มันน่าจะขาดกันนี้
แต่เขามาดีก็เลยคู่ขี้อ๋อ
อ๋อ ธรรมดาครับธรรมดาคนอื่นเนี่ยมันจะสันดานคุยมากกว่านี้ แต่ผมไม่เคยคุยนะเพราะว่ามันมันเคยชินแล้ว ไม่มีที่เก็บเข็มขัด
ตามแผนนะอาจารย์นะ ตามแผนที่วางไว้ ชนะขาดกับชนะคะแนนก็ชนะเหมือนกันอะ
ผมฟุกฟุก
ชนะเหมือนกันชนะเหมือนกัน
คิดอะไรมาก วงการมวยมันแค่นี้แหละ